วัสดีค่ะแอน F6 ค่ะ
เฮ้ยเสียงต้องมีมากกว่านี้ไม่เอาเสียงยานอีกทีครับเมื่อกี้แอน
สวัสดี
ครับผมครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ
เล่นอีกทีหนึ่ง
อันนี้แพนเค้กผมก็คงเทพพิทักษ์แอสละแล้วครับผม
เล่นอีกทีนึง อะไรแบบนั้นได้หมดค่ะ
ครับผม นะ เสียงแฟนคลับโอเคมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถัดมาครับหนุ่มหล่อของเรา
ต้องให้เกียรติเขา
สวัสดีครับเบนจิรโรจน์ครับ
โอ้โห
มีสาวๆมาให้กำลังใจด้านข้างด้วยนะ
ครับผม อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่
เอ่อ
พอ
เว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เวลากรี๊ดนะครับช่วยทำเสียงให้เป็นเด็กวัยรุ่นกรี๊ดหน่อยฮะ
ครับ อ๋อนะฮะอันนี้เป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าวัยรุ่นยุคซิตี้ครับผม ล้อเล่น
มีความน่ารักมีความน่ารัก
ใช่ใช่โอ้โหนี่แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะใช้ได้เลยครับอ่ะถัดมาครับผม
อย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขานะสวัสดีค่ะเนสนิศาชลค่ะ
นี่โอ้โห ไหว้สวยด้วยไหว้สวยด้วยนะฮะ ครับผมนะฮะ
พอแล้ว
โอ้ลักษณะเหมือนว่าได้มิสไซเวิร์มาด้วยล่าสุดนะครับผมอ่ะตามด้วยคนสุดท้ายนะครับหล่อเท่ไม่แพ้กันนะครับเชิญครับผม
โอ้ สวัสดีครับผมนนทนนท์ครับ
ทำไมต้องหล่อด้วยอ่ะ
ฮะ
มีกองเชียร์ด้านข้างอยู่แล้ว
ทำไมต้องแบบ ทำไมต้องมีความ
พี่
กูไม่รู้ต้องเล่นอะไรแล้วเล่น
หล่อ
เข้าข้างนิดนึงเพราะพี่เคยสัมภาษณ์เขา5
กันเยอะแล้ว
ปีก่อนตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนมาเลย
ค่ะ
ใช่
จำได้นะฮะ
ใช่มันจะใส่ชุดอื่นแหละแต่ไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นนะ
พี่ด้านหน้าครับเมื่อกี้แบบอย่างนี้เลยนะฮะ โทษนะไฟช็อตได้ป่ะฮะ
เออ
ต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาบัตร 5,800 ด้านหน้า
เออ
เอาวันนี้ทั้ง4คนนี้คือผมต้องใช้คำว่าเป็น4ซุปตา
โอ้โหไม่ขนาดนั้นค่ะ
ของเมืองไทยเหมือนกันเพราะว่ามีแฟนคลับเยอะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่เราต้องอวยกันไปก่อนไม่เป็นไร
โอเค
เอาเป็นว่าไออันเนี้ยพี่อนาคตมันเจอแน่นอนเจอกันแน่นอนกับคำว่าซุปตา
ครับ โอเค
แกไปเลยคนเดียว
ดี
ถ้ามั่นขนาดนี้ มั่นนำไปก่อนเลย
เราภูมิใจในความเป็นน้อง
เราภูมิใจ
ครับผมตอนนี้
ดีดีมากดีมาก
เดี๋ยวตอนนี้
ไหว้สวยได้พี่
ผมอยากจะมีเวลาสัก2 ชั่วโมงนะฮะแต่เวลาน้อยเหลือเกินเอางี้ผมให้พูดถึงดีกว่าวันนี้ มีหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เข้าเส้นเลือดคือแข้งเทพของเรานะครับเริ่มต้นด้วย น้องนนท์กันดีกว่านะครับวันนี้มาอีกครั้งครับวันนี้เราเจอเป็นศึกบิ๊กแมตช์อีกแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างส่วนตัว
โอ้ต้องบอกดีใจมากที่ได้มาดูสดขอบสนามอีกครั้งนะครับ
นี
ดีใจ่มากแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่ามันจะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่แบบว่าลุ้นกันตัวเหนียวแน่นอน นะครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่รอบลึกๆกันเรื่อยๆแล้ว
ครับผม
นะครับ
นะฮะ สุดท้ายแล้วกันขอหนึ่งคนขอเป็นฝั่งผู้หญิงมากดีกว่านะฮะ
ดีฮะ
ครับเป็นหนึ่งท่านนะครับพูดถึงแมตช์การแข่งขันครั้งนี้หน่อยวันนี้เห็นบอกอยู่ครบ
เนส
ครบ 90 นาทีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลย
แน่นอนค่ะ คือนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ได้มาชมติดขอบสนามค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้ววันนี้เราก็ได้สนุกสนานตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
รับรองข้างในสนุกไม่แพ้กันได้แบบกัดเล็บจิกแขนจิกขากันแน่นอน เพราะว่ามันมันไง คู่นี้เด็ดมาก
โอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะขออีกคนละ10
ค่ะ
วิ ฝากผลงานหน่อยแล้วนิด
อ่ะ
ครับ
หนึ่งประมาณครับเลย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานนะครับของผมนะครับเสิร์ฟไปด้วยนะครับผมเจ็บที่ยังรู้สึกนะครับ Journey the Series ทางช่อง 3 นะครับรวมไปถึงเพลงประกอบ Journey the Series นะครับเร็วๆนี้นะครับจะมีเพลงประกอบละครทางช่อง 3 นะครับพวกหัวป่านะครับฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะสำหรับของเนสนะคะสำหรับของเนสนะคะละครเรื่องสงครามเพลงทางช่อง
โทษนะฮะ
3 นะคะ เดี๋ยวก็จะรอ on air นะคะ แล้วก็รายการทางช่อง True Music นะคะ รายการ The Guest นะคะ แล้วก็รายการที่มีเป็นตาเห่งทางช่อง
ครับ
True for You นะคะฝากด้วยค่ะ
ครับผม
เออ
ของเบนซ์
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบอันนี้ครับผม
นะครับ ไม่รีบครับผมนึกนานมากเลย <laughs>
โอ้โห
ของเบนซ์นะครับมีเพลงนะครับซิงเกิลไม่ใช่เพราะใครนะครับคู่กับมาริวเพื่อนของเบนซ์นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์นะครับ The Happiness The Series นะครับในตอนความรักเขียนบทเองแล้วก็เล่นเองคู่กับมาริวเช่นกันนะ
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผม
ไว้
โอเคไอ้ถึงท่านครับ
สงสัยจะได้แบบมีศึกบิ๊กแมตช์กันตรงนี้ก่อนเข้าไปข้างในนะคะ
ครับผมครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
โอเค
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ชื่อว่าตบไม้นะคะ ใครที่กำลังแซ่บๆแล้วก็รู้สึกว่าใครมาระรานเราใช้เพลงนี้บอกเขาไปนะคะดอกจัน
เออ
เออ
4 9 2 2 4 4 3 1 1รวมไปถึงผลงานอื่นๆนะคะพิธีกรใครที่ชอบดูหนังช่อง
ค่ะ
True Film HD นะคะ กด 2222 24 ชั่วโมงค่ะ ติดตามชมได้ตลอด ยังไม่หมดแค่นั้น True Fantasia Together นะคะ True Music พาน้องๆ
ค่ะ อื ม
AFIM ไปอัปเดตไปกินไปเที่ยวกันนะคะ ติดตามได้วันเสาร์บ่ายโมงนะคะ และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ
ครับผม
ว้าว
โอเคครับ
Happiness the Series นะคะ ตอน
เออ
อ่า
ความสุขค่ะน้อง
เออ หนูก็เล่น หนูก็ลืมมาพูดก่อน
ความสุขค่ะ อันนี้เป็นน้องภูมิเขียนนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกตอนหนึงที่น่าติดตามใน Happiness the Series เนี่ยมีหลายตอนมากๆ มีน้องเนสมีน้องเบน
ครับ
แล้วก็มีแอนเล่นด้วยนะคะ ฝากติดตามเดือนตุลาคมนี้จะฉายทางช่อง
ค่ะ
True for You นะคะติดตามให้ดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับและนี่คือนะครับสี่ซุปตาของเราส่งเสียงดังๆเลย
ขอบคุณครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะนนท์นะครับไอแอมแล้วก็ลุงหนิงครับแอน AF6 ครับแล้วก็เนส AF9 แล้วก็เบน AF12 นั่นเองนะครับเอาละฮะ